ทัน
ทันเหลือสิบเหลือกี่เดือนคะ
สี่
เจ็ดเดือนสู้ๆไหมคะ
สู้
สู้ๆนะคะเพราะฉะนั้นภาพฝันของทุกคนนะคะหลับตามองถึงเรือเรือลำยาวๆนะคะสูงกว่าหอไอเฟลนะคะล่องไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะผ่านทุ่งอะไรคะลาเวนเดอร์สวยงาม
กุลาร้องไห้
ไม่ใช่
อะไรนะคะอะไรนะโอเคเริ่มเริ่มออกนอกเส้น
อะไร อะไร
และที่สำคัญนะคะปีนี้นะคะเราจะเป็นแพลทินัมรุ่นรุ่นอะไรคะ รุ่นเวียดนามโอ้โห
เวียดนาม ปาซ่าเอเชีย
คนอย่างเราใช่ไหมคะมันธรรมดาไม่ได้เราจะต้องเป็นแบบรุ่นที่มันแบบ นะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโอ้ยนอกจากจะรู้แล้วว่า พลังของธุรกิจเครือข่ายมันดียังไงเนาะการทำธุรกิจ Amway เนี่ยมันง่ายแค่ไหนจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ยากในการทำธุรกิจ Amway มีอยู่สองอย่างเพื่อนๆทราบไหมคะอะไร ข้อที่หนึ่งก็คือการที่จะบอกให้คนรู้ว่า Amway เนี่ยมันดีขนาดไหน
อ่า
และอีกข้อหนึ่งก็คือการที่จะบอกให้คนรู้ว่า Amway มันทำง่ายยังไง
อ่า
อืม
เมื่อกี้นี่นะคะไม่ทุกท่านได้พูดมาให้เรารู้แล้วนะคะว่า Amway เนี่ยสุดยอดนะคะและแผนการตลาดของ Amway ทำได้และทำได้ง่ายด้วยนะคะขอให้ทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะต่อไปนี้นะคะ เราฟังแล้วแผนดีไหมคะ
ดี
เงินรางวัลโอเคไหมคะ
โอเค
โอเคแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะในธุรกิจเครือข่ายสินค้าต้องเยี่ยมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามีนักธุรกิจ
ถูก
Amway รุ่นเดิม
อ่า
จะมาให้ความรู้นะคะและประสบการณ์
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวกับสินค้าของ Amway นะ นะสินค้าของ Amway นะคะทราบไหมคะว่าสินค้าชนิดแรก ที่สองผู้ก่อตั้งเนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นตัวเปิดตลาดของ Amway คืออะไรทราบไหมคะ
Liquid Organic Concentrate
แอล โอ ซีค่ะสินค้าตัวนี้นะคะสุดยอดมากนะคะน้ำยาอเนกประสงค์ แอล โอ ซี เดี๋ยววันนี้ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสินค้า แอล โอ ซี ตัวนี้นะคะ เป็นไปเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากท่านนี้ท่านผู้เดียวเลยนะคะซึ่งรุ่นเดอะที่สุดในนี้นะคะเดี๋ยวดูหน้าท่านแล้วจะรู้เลยนะว่ารุ่นเดอะขนาดไหนเตรียมรับฟังข้อมูลนะคะจากอาจารย์สมสุขชาเหลาค่ะ
หน้าหมาก็เต็มเลย